สวัสดีค่ะ กิจกรรมยามบ่ายจาก Coffee Fish BoSang Fishing Park นะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็ตกปลากันกำลังได้ปลาเลยนะคะ โอ้
Really doesn't want to be in a photo.
อันนี้จะเป็นไซส์วัยรุ่นนะคะ เป็นปลาไซส์วัยรุ่นของเรา
Honestly, my phone might be.
No, your phone's better.
It might not turn on.
สำหรับกีฬาตกปลาที่ Coffee Fish ก็จะเป็นตกแล้วปล่อยนะคะ จะถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ปล่อยลงไป
Grab a pipe me down
ความสุขก็คือการได้เยอะปลา แล้วก็ปลาเขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็หลายขนาดนะคะที่ Coffee Fish
Oh, just get away from the people.
Yeah.
สำหรับปลาที่นี่ก็จะกินอะไรคะวันนี้ ไม่ใช่ <laughs> กินขนมปังนะคะ
กะเพราครับพี่
ปลาที่นี่ติดหวานนะคะ จะกินฮอนดาลิง ตรงนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่มาตกปลา บรรยากาศตกปลาตามซุ้มต่างๆ ก็คือเราจะมีซุ้มที่นั่งนะคะ ให้ลูกค้านั่ง สามารถสั่งอาหารจาก Coffee Fish ได้ แล้วก็มานั่งตกปลาชิลๆเย็นๆ กินอะไรเย็นๆ หรือว่าเป็นอาหารตามสั่งได้หมดเลยนะคะ เราจะเห็นว่ามีรางรถไฟนะคะ ระหว่างตกปลาแล้วก็จะมีรถไฟเล็กวิ่งรอบๆบ่อตกปลานะคะ สามารถตกปลาได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะ
เฮ้ยมึงเดินฝั่งซ้ายดิ เดี๋ยวพูดรถติดเรา เนี่ยสองพี่น้องเลยนี่หว่าเนี่ย ที่กว่าแล้วเนี่ยว้าวเนี่ย ไปก็ ติดราคาเลย เขา